สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูกล้วยอีกเช่นเคยกับการเรียนการสอนออนไลน์ วันนี้ครูกล้วยจะพาเด็กๆเรียนหน่วยที่ 17 ธรรมชาติสวยงาม เรื่องภูเขา แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะคะครูกล้วยมีกิจกรรมเบนยินมาฝากเด็กๆด้วยนะ เดี๋ยวเด็กๆทำตามครูกล้วยเลยนะคะ เด็กๆถือแก้วค่ะ อันนี้คือแก้วนะคะ แก้ว อันที่สอง กะลา กะลา ขอโทษค่ะกะลาแบบนี้ค่ะกะลา อันที่สามแบบนี้เป็นขัน ขันนะคะ ท่าต่อไปอันที่สี่โอ่ง โอ่งนะคะ เป่าลูกโป่งทำอย่างนี้นะ แล้วก็โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เดี๋ยวเด็กๆทำพร้อมๆครูกล้วยช้าๆนะคะ1 2 3แก้วกะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่งขัน กะลา แก้วอีกหนึ่งรอบนะคะ แก้วกะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลา แก้ว อีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้ครูกล้วยจะพาทำเร็วๆเลยนะ1 2 3แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วเด็กๆทำได้ไหมคะเด็กๆสามารถทำให้ผู้ปกครองดูได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆวันนี้ครูกล้วยจะพาเรียนหน่วยที่ 17 เรื่องธรรมชาติสวยงามภูเขาเดี๋ยวเรามาดูเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับภูเขากันเลยนะคะ ภูเขาเกิดจากการบีบตัวและอัดตัวของหินหนืดในแนวขนานเกิดจากการเลื่อนของหินทำให้มีการยกตัวขึ้นและทรุดตัวลงเป็นภูเขานั่นเองเด็กๆรู้จักภูเขาไหมคะ เด็กๆเคยไปเที่ยวภูเขาไหมคะไหนใครเคยไปเที่ยวยกมือให้ผู้ปกครองดูหน่อย ภูเขามีทั้งหมด4ประเภทเดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกเลยนะคะภูเขาประเภทแรกประเภทที่1คือภูเขาโก่งตัว ประเภทที่2คือภูเขาบล็อก ประเภทที่3คือภูเขาโดมและประเภทสุดท้ายประเภทที่4คือภูเขาไฟเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละภูเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูประเภทแรกค่ะลูก ภูเขาโก่งตัวภูเขาโก่งตัวเกิดจากการบีบอัดของหินหนืดในแนวขนานทำให้โก่งตัวขึ้นเป็นภูเขานั่นเองค่ะลูกเดี๋ยวเราไปดูประเภทต่อไปเลย ภูเขาประเภทที่สองคือภูเขาบล็อกภูเขาบล็อกเป็นยังไงนะ เป็นบล็อกใช่ไหมคะ ภูเขาบล็อกเกิดจากรอยเลื่อนของหินทำให้การหักตัวและทรุดตัวของพื้น ที่ยกตัวขึ้นสูงเป็นภูเขาทำให้เกิดภูเขา ด้านข้างจะมีความเป็นชื้นและชันนะคะ มาดูประเภทที่สามคือภูเขาโดมภูเขาโดมอันนี้จะน่าสนใจมากเลยเด็กๆมาดูประเภทที่สามนะคะภูเขาโดมภูเขาโดมเป็นยังไงนะ ปิ้งตามรูปเลยค่ะลูกภูเขาโดมเกิดจากการที่หินหนืดดันตัวที่ไม่ทัน พื้นที่ยังไม่ทันพ้นพื้น ผิวของโลกนะคะก็เย็นตัวก่อนนะคะ มาดูภูเขาประเภทสุดท้ายภูเขาไฟภูเขาไฟเด็กๆเคยเห็นไหมคะเคยเห็นในสารคดีหรือในการ์ตูนไหมคะเด็กๆถ้าเคยเห็นแล้วเด็กๆน่าจะรู้จักภูเขาอันนี้ดีคือภูเขาไฟภูเขาไฟนะคะเกิดจากการก่อตัวและทับถมของหินละลายที่พ่นออกมาทางปล่องภูเขาไฟนะคะทำให้เป็นภูเขาที่มีสันฐานเป็นรูปกรวย ครูกล้วยเชื่อว่าเด็กๆรู้จักภูเขาทั้งหมดและก็ที่สำคัญเลยภูเขาไฟนะคะ เดี๋ยว ต่อไปนะคะเด็กๆช่วยครูกล้วยเรียงลำดับเหตุการณ์การไปเที่ยวภูเขา กับพร้อมกันกับครูกล้วยเลยนะคะเด็กๆมาดูทั้ง4รูปนี้เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นเหตุการณ์แรกที่เราจะไปเที่ยวภูเขานะ ไปดูกันเลยปิ้งปอง รูปที่3เป็นเรียงลำดับนะคะเป็นเหตุการณ์แรกที่เราจะ ขับรถไปเที่ยวภูเขารูปที่2ล่ะคะเป็นอะไรนะ ปิ้งปองเป็นรูปที่กำลังปั่นจักรยานใช่ไหมคะปั่นจักรยานกำลังจะขึ้นภูเขานั่นเอง ไปดูรูปที่3รูปที่3อะไรนะ เป็นรูปที่ปั่นจักรยานขึ้นภูเขาแล้ว รูปสุดท้ายภาพสุดท้ายเราไปดูกันเลยค่ะเป็นรูปอะไรนะ กำลังจะขับพ้นภูเขาไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สอง เป็นภาพเดินทางไกลลงมาจากภูเขา เด็กๆดูสิคะว่าอันไหนควรเป็นลำดับเหตุการณ์แรกที่เดินลงมาจากภูเขามาดูกันเลยค่ะ ปิ้งปอง รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปภาพที่กำลังเดินลงมา มาดูรูปภาพที่สองปิ้งปอง เดินลงมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมคะ มาดูภาพที่สามค่ะ ภาพที่สามใกล้จะถึงแล้ว ภาพที่สี่ภาพสุดท้ายค่ะลูก ถึงแล้ว ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะครูกล้วยมีใบงานการบ้านชุดบันทึกร่องรอยหน้า 22เดี๋ยวฟังครูกล้วยอธิบายคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆช่วยน้องก้องเรียงลำดับภาพมาเที่ยวภูเขาโดยเขียนเลข1ถึง4ลงในช่องวงกลมให้ถูกต้องมาดูอันที่สองค่ะ ใบงานชุดเสริมทักษะหน้า 20 คำอธิบายนะคะ ให้เด็กๆเขียนอักษรที่หายไปในคำศัพท์ตัว V ให้สมบูรณ์แล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์ค่ะ มาดูใบงานสุดท้าย ใบงานสุดท้ายเป็นใบงานการบ้านชุดกิจกรรม สร้างสรรค์หน้า 57 นะคะ ให้เด็กๆสร้างภาพภูเขาตามขั้นตอนที่กำหนดให้ ก่อนจากกันวันนี้ ครูกล้วยขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกล้วยลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ